มาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Forza Horizon ห้า นะครับ แล้ววันนี้เราก็มากับรถด่วนพิเศษครับด่วนจริงๆนะครับ รถ อี เอ็ม เอส นะครับ เนี่ยครับ เห็นว่าตอนนี้มันยังไม่ค่อยแรงใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปแต่งมันให้แรงสุดๆไปเลยดีกว่านะครับ ไปครับ รถคันนี้ก็คือ Ford Transit นะครับ Super Sport Van นะครับ ก็เป็นรถตู้นะครับ เราก็อย่ารอช้ามาแต่งมันให้สุดกันเลยดีกว่านะครับ
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with
ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด แรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ มาครับ มาดูกันครับ จะเป็นยังไงครับ อี เอ็ม เอส ครับ ขับรถไม่สุภาพโทรแจ้ง หนึ่งห้าสี่ห้า ได้นะครับ โอ้โห เอ้ย เกือบคว่ำ เกือบคว่ำครับ แหม เจ็ดร้อย แรงม้าแล้วนะนี่ ยังรู้สึกว่ายังหนืดๆอยู่นะครับ วางเครื่องใหม่ได้ไหมเนี่ย ไปครับ เดี๋ยวไปเจอในสนามแข่งดีกว่านะ มาครับ เครื่องเมื่อกี้ไม่สะใจครับ มาวางเครื่องใหม่ครับ จาก เจ็ดร้อยหกสิบ แรงม้าเมื่อกี้ครับ เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ครับ มาดูดิว่ามันจะด่วนไหมครับ รอบนี้ อื้อหือ โอ้โห เรียบร้อยครับ เบรกกันไม่อยู่เลยทีเดียวครับ ไปครับ เจอกัน street racing ดีกว่านะครับ มาแล้วครับ รถ อี เอ็ม เอส ครับ อี เอ็ม เอส ฮะ Express ครับ Thailand Post นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แรงม้านะครับ ไป อืม โอ้โห แซงแมคลาเรนแบบสิวๆ ชิวๆฮะ หลุดเลนไปแล้ว โอ้คุมไม่ได้แล้วครับ เบรก เฉียวรถตู้ครับ ต้องรีบไปส่งของหลบหน่อย โอ้โห เอาเรียบร้อยครับ เข้าบ้าน โอ้ จบเลยอย่างงี้ ชนกระจายครับ ไปครับต้องรีบไปส่งของครับ อย่ามาเสียเวลาอยู่ตรงนี้ไม่ได้เอ้าใครชนทิ้งไว้ อ่าถึงโค้งแล้วเบรก ที่ตูดแม็กลาเรนไปครับ อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ชนไปดิ ชนไปหนึ่งทีครับ ชนอีกที ไม่ทันนะ ว่ายังไงครับ แซงมาแล้วครับ เอ็น เอส เอ็กซ์ ว่าไงครับ โอ้ยหลุดหลุดถนนอีกแล้ว ชนที่กั้นถนนกระจายเลย ไปครับ มา แซงไปครับ รถตู้ อี เอ็ม เอส ครับ ไล่แซงซูเปอร์คาร์ไปครับ เอาชนชนบ่อยจริงๆครับรถชาวบ้านเนี่ยทำไมมันเยอะอย่างนี้ ขับรถไม่ดูทางกันบ้างเลยนะครับ อืม ซูเปอร์คาร์เหรอเฟอร์รี่เหรอ อืมเบียดเลยครับ ไปครับใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว ไม่ได้เบาเลย โอ้โห โอ้ย <laughs> เรียบร้อย มาครับย้อนเวลากลับมาแก้ไขครับ ไปครับ โอ้โหได้ที่สามแล้วเนี่ย โอ้โห แรงปะล่ะพันเจ็ดร้อยมาครับ ไปครับเดี๋ยวไปหาสนามต่อไปเล่นกันครับ มาครับเจอกันกับ Street Racing เหมือนเคยครับ รอบนี้เจอรถอะไรกันบ้างต้องไปรอดูกันนะครับ โหข้างเป็น จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า ครับ รถซิ่งทั้งนั้นเลย ไปครับเรารถเราก็ซิ่งครับ อี เอ็ม เอส ครับ โอ้ยเบรกก็อยู่ โอ้โหเข้าข้างทางไปแล้ว ออกมาได้ครับ ขนของมันหนักนะ อือหือเลี้ยวไม่ได้เลยครับ โอ้โห ไปครับ โอ้โหทางนี้เบรกตัวโกง เบรกขนาดนี้ยังเลี้ยวไม่ได้ อือหือ ความแรงเขานี่ของจริงนะครับ Thailand Post ครับ มาครับเจอที่หนึ่งแซงไปแล้วครับแต่ต้องเบรกว่ะ เรียบร้อยครับ ชนรถชาวบ้านไปครับเกะกะ ไปครับ จะโดนแซงแล้วจะโดนแซงแล้ว โอ้โหโค้งนี้ ต้องดิฟเข้าแล้วมั้ง มาครับตามกันมาเป็นขบวน ไปครับ ค่อยๆทิ้งห่างไปเรื่อยๆครับ อุ้ยโค้งโค้งเบรกเบรก มาครับดูดกันมา ไปแล้วหนีก่อนนะ ถึงโค้งนี้ว่ายังไง โอ้ยเบรกไม่อยู่โค้งนี้ โอ้ยเลี้ยวยากเลี้ยวเย็นเหลือเกินครับรถตู้ฮะ ไปกันต่อครับ โอ้โหวิ่งจะสามร้อยแล้ว สามร้อยไปแล้วครับ สามร้อย สามร้อยเบรกไม่อยู่สามร้อย โอ้ย โอ้ยโดนแซงตรงนี้เลยครับ โอ้ยเบรก เลี้ยวไม่ได้เลย โอ้โหหมุน มาครับกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ฮะ แหม เลี้ยวยากเลี้ยวเย็นเหลือเกินนะครับรถตู้ ไปครับ เท่จริงๆ โอ้มัวแต่เท่อยู่ครับหลุดออกถนนอีกแล้ว เอากวาด กวาดหมดเลย เอาบังเลนไว้ไม่ให้ไปไม่ให้ไป ไม่ให้ไปครับ บังเลนไว้ครับ โอ้ยโดดมาแล้ว แหมโกงขนาดนี้ไม่ชนะก็แปลก เอาละครับก็เสร็จเรียบร้อยกันไปนะครับกับ Ford Supervan อะไรสักอย่างนะครับลาย Thailand Post นะครับไปรษณีย์ไทยนะครับ แหมมันเท่จริงๆเลยครับไปส่งของกันต่อดีกว่านะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังจนมาถึงตรงนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ